สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาทำเมนูข้าวผัดแหนมพริกสดกันนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ นี่นะคะ หน้าตาเครื่องปรุงของเรานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเผื่อบางคนจดไม่ทันเนาะ วันนี้จ๋าจะใช้พริกขี้หนูเป็นพริกลูกโดดนะคะ จะไม่หั่นนะคะ จะเป็นแนวกินไปลุ้นไปนะคะ ว่าเอ้ยคำนี้เราจะโดนหรือเปล่านะคะ เราจะโดนไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ จะใช้เป็นพริกลูกโดดนะคะพริกขี้หนูสดเม็ดเล็กๆอ่อนๆนะคะ เอามาผัดนะคะวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเครื่องปรุงก็ขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ มาดูวิธีทำกันนะ วิธีทำนะคะ เอากระทะตั้งไฟให้ร้อนนะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวข้าวเขาจะแฉะนะ ตั้งทิ้งไว้นิดนึงให้น้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นเราก็เอากระเทียมที่เราทุบไว้นะคะ ลงไปเจียวให้หอมนะคะ เจียวจนเขาเหลืองกรอบ นะคะ เราก็ผัดเข้าไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้กระเทียมของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เราก็เกลี่ยๆพื้นที่นิดนึง จากนั้นก็เอาไข่ไก่ที่เราตอกไว้นะคะ ลงไปทอดนะคะ ทิ้งไว้ให้ไข่เขาสุกเซ็ตตัวนิดนึงนะทุกคนอย่าเพิ่งใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนเลยนะ เดี๋ยวไข่เขาจะเละนะ ให้เขาสุกเซ็ตตัวสักนิดนึง เพราะว่าเวลาผัดออกมาไข่จะได้สวยนะคะ สีไข่แดงกับไข่ขาวจะได้แยกกัน สีสันจะได้น่ารับประทานเนาะ จากนั้นก็ค่อยๆผัดเข้าไปนะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตแล้ว ไม่ต้องผัดเยอะนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะเละนะ จากนั้นก็เอาแหนมที่เรายีไว้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดนะ ผัดไม่ต้องนานนะคะ นิดเดียวพอเพราะในแหนมเขามีน้ำมันนะ ผัดนานเดี๋ยวน้ำมันจะออกมา มันจะทำให้แฉะนะ ผัดพอไข่กับแหนมเริ่มเข้ากันนิดๆนะคะ ก็เอาข้าวลงใส่ลงไปเลยนะ ข้าววันนี้จะใช้ข้าวที่กินเหลือนะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะทุกคน ข้อดีของข้าวที่เราใส่ตู้เย็นนะคะ เม็ดเขาจะสวย เพราะว่า มันเย็นนะเนาะ ข้าวมันแข็งมันเย็นเนาะ เวลาเราพามาผัดนะคะ เราจะได้ข้าวผัดที่เป็นเม็ดสวย น่ารับประทานเนาะ จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ ผงปรุงรสนิดหน่อยนะทุกคน ไม่ต้องเยอะนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคน ไม่ยุ่งยากทำง่าย จากนั้นก็ผัดเครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากันเลยนะคะ ค่อยๆผัดนะ ขั้นตอนนี้เร่งไฟได้เลยนะคะ ให้ใช้ไฟแรงได้เลย แล้วก็ วางเขาทิ้งไว้สักนิดหนึ่งให้เม็ดข้าวแห้งนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ หอมแดงใหญ่หอมใหญ่ที่เราซอยไว้เป็นลูกเต๋านะคะ กับแครอทลงไป ถ้าใครไม่ชอบหอมใหญ่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นหอมแดงซอยก็ได้นะ แต่ว่าจ๋าชอบหอมแดงใหญ่นะคะจ๋าว่าเนื้อมันหวานดี จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยค่ะ เห็นไหมทุกคน สีสันหน้าตาน่ารับประทาน ใช้ไฟแรงเหมือนเดิมนะคะ ที่ก้นกระทะมันไม่ได้ไหม้นะคะ มันเป็น เขาเรียกอะไรอะ ไข่ที่ว่าเขาติดกระทะตอนเราผัดนะคะ ข้าวผัดมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน มันต้องแห้งๆ มีกลิ่นกระทะไหม้นิดนึงนะ มันถึงจะอร่อยนะทุกคน เราก็เกลี่ยๆ แล้วก็ ให้เขาตั้งไฟอีกสักแป๊บหนึ่งนะ อยากได้กลิ่นกระทะไหม้อีกนิดนึงนะทุกคน เม็ดข้าวก็จะแห้งแล้ว ก็จะทำให้เม็ดข้าวแห้งด้วยนะ เม็ดข้าวจะได้สวย ตอนนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะทุกคน แล้วก็ใส่หอมต้นหอมซอยกับพริกลูกโดดของเราลงไป จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยนะ หอมมากเลยทุกคน อยากให้กล้องมีกลิ่นนะทุกคน จะได้รู้ว่ามันหอมขนาดไหน ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน กลิ่นหอมหอม ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคน อร่อยเหมือนกินที่ร้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะ กระทะนี้กินได้3คนนะคะ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยหอมน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้จ๋าหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ